ฉลองห้าพัน subscribe พี่น้องครับผม ห้าพันผู้ติดตามครับผม กินหมูกระทะแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับ มาพาพี่น้องกินหมูกระทะมื้อนี้ครับผมฉลองห้าพัน subscribe ครับพี่น้องครับ มากินชาบูหมูกระทะแซ่บๆนำกันนะพี่น้องเด้อปิ้งย่างครับผมแซ่บๆครับพี่น้องครับหมูนุ่มหมูสามชั้นมีครบครับพี่น้องครับน้ำซุปเห็ดเข็มทองมาพี่น้องมา
อืม
ย่างหมูเกรียมๆหอมๆครับผมแซ่บๆนำกันครับผมนะแซ่บๆครับผมฉลองครับผมมาฉลองนำกันครับพี่น้องครับอืมฉ่ำๆครับพี่น้องครับฉ่ำๆแซ่บๆครับผมมาพี่น้องครับผมย่างฉ่ำๆคำใหญ่ๆครับพี่น้องครับนี่เข้าปากครับพี่น้องครับอืมอืม